สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชม ที่สวนนะครับ ที่สวนอำเภอพาน ตอนนี้เราอยู่บนถนนหมายเลข 1190 นะครับ ด้านหน้าของเราจะไปอำเภอพาน เหลือกี่กิโลนะ
13 กิโล
อันนี้ไปท่องหมู่บ้านยังไง นะ อีก 500 เมตรของเราจะเลี้ยวขวานะครับ อยู่ที่สามแยกเหมืองง่า เลี้ยวขวาไปทาง
อีก 400 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 1126
เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาเข้า 1126 นะครับ ด้านซ้ายของเราก็จะไปอำเภอป่าแดดนะครับ เลี้ยวขวาเข้า 1126
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 1126
จากจุดนี้สามแยกเหมืองง่าไปอีก 12 กิโลเมตรนะครับ
อีก 600 เมตร เลี้ยวซ้าย
ตามไปชมกันนะครับ
เอ๊ะมันอาจจะเลี้ยวนี่แต่เหอะ
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
บ้านปากกอง อีก 50 เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับ เลี้ยวซ้ายตะกี้เนี่ยนะ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 1126 อีก 3 กิโลเมตร
เลี้ยวซ้ายตะกี้
อีก 600 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 1190
เราเข้าสู่ถนนหมายเลข 1190 นะครับ บ้านปากก่อนะครับ
ขับต่อไปอีก 3 กิโลเมตร
ตอนนี้เราเข้าสู่ตำบลเวียงห้าวนะครับ เป็นเขตของตำบลเวียงห้าวนะครับ แปลงนี้ อีก 1.3 กิโลเมตรนะครับ ผมเคยวิ่งเส้นนี้เลยนะ เรายังอยู่บนถนน10
อีก1กิโลเมตรเลี้ยวขวาเข้าเร่งรัดพัฒนาชนบท
เราจะเข้าไปบ้านดงมีชัยนะครับ
อีก 1.1 กิโลเมตรเลี้ยวซ้าย
เข้าไปอีกประมาณ 1.9 กิโลเมตรนะครับ จะถึงพื้นที่แปลง ถนนกว้างนะครับรถสวนกันได้ เป็นถนนเร่งรัดพัฒนาชนบทนะครับเส้นนี้ ก็เป็นชุมชนนะครับ ซ้ายขวาเป็นชุมชน ตามไปดูกันเลยนะครับ เหลืออีก 1.4 กิโลเมตรนะครับ
อีก500เมตรเลี้ยวซ้าย
ถึงบ้านดงมีชัย นี่นะครับหมู่บ้านดงมีชัย
อีก300เมตรเลี้ยวซ้าย
วันนี้เราเอารถเก๋งนะครับเข้าในพื้นที่นะครับ
เลี้ยวซ้าย
เราก็ไม่เคยเห็นพื้นที่มาก่อนนะครับเจ้าของส่ง ฝากขายมาให้
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายจุดนี้นะครับ นี่
อีก800เมตรปลายทางอยู่ทางขวามือของคุณ
อีก800เมตรจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
เข้าไปอีก800เมตรนะครับจุดหมายจะอยู่ทางขวามือนะครับ ก็ยังเป็นถนนคอนกรีตนะครับ มีการดึงไฟฟ้าเข้ามาในสวนนะครับ เป็นไฟฟ้าแบบชั่วคราวนะครับ
อีก500เมตร ปลายทางอยู่ทางขวามือของคุณ
มีบ้านหลังนึงนะครับบ้านสวนนะครับ อันนี้อีก500เมตร300เมตร ถ้าหน้ามีไฟฟ้าอยู่นี่270เมตรนะครับ ถึงแล้วนะครับพื้นที่ที่เราจะมาดูเป็นพื้นที่สวนลำไย3ไร่1งานกับอีก26ตารางวานะครับ เมื่อกี้เราจอดผิดสวนไปหน่อยนะครับ เมื่อกี้เราไปจอดอยู่สวนตรงนั้น เลยสวนตรงที่ตัดหญ้ามาอีก ประมาณ140เมตรนะครับเป็นสวนนี้นะครับ ลำไยเต็มพื้นที่นะครับแล้วก็มีต้นสัก อยู่หน้าที่ดิน เริ่มจากหลักเขตตรงนี้เลยนะครับพื้นที่สวน รั้วเก่าตรงนี้นะครับ ไม่ได้ตัดหญ้านะครับเจ้าของไม่ได้ตัดหญ้า เดินรอบสวนนะครับด้านรอบสวนก็จะมี ถนนนะครับถนนแปลงข้างๆอีก อายุลำไยค่อนข้างจะดีเลยนะครับ ยังเก็บไม่หมดนะครับ โอ้ลูกโตมากเลย เป็นที่เนินนะครับแปลงนี้เป็นที่เนินสวนลำไย มีต้นลำไยแล้วก็หญ้านะครับเต็มพื้นที่เลย สงสัยปีนี้ราคาลำไยตกต่ำเจ้าของเลยไม่ได้ มาเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ เราไปดูด้านหน้าแปลงกันนะครับ พื้นที่ในโฉนด3ไร่1งาน26ตารางวา ด้านข้างๆก็เป็นสวนนะครับเป็นสวน ไฟฟ้าเสาไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึงนะครับประมาณ800เมตร แต่มีบ้านสวนอยู่หลังนึง มีการดึงไฟฟ้าชั่วคราวนะครับ เข้ามาในสวน แต่ไม่ใช่สวนที่เราจะขายนะครับไม่รู้ว่าไฟไปถึงจุดไหนนะครับ นี่นะครับด้านหน้าสวนเป็นถนนคอนกรีต กว้างรถสวนกันเลยได้เลยนะครับ เราเอารถเก๋งมานะครับ ทางก็ไม่ถือว่าลำบากนะครับ เป็นคอนกรีตทั้งแถวเลยนะครับที่ตั้งแต่เรามานะครับ ด้านหน้ามีต้นสักให้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 ต้น หน้าสวนนี่มีความกว้างไม่ต่ำกว่า40เมตรนะครับ ความกว้างใช้ได้เลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะวัดอยู่ในคลิปให้ดูอีกทีนะครับว่า กว้างลึกเท่าไหร่ พอดีช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับเป็นหน้ามรสุมหลายพื้นที่ก็ เขียวนะครับ นี่ครับแนวรั้ว ในส่วนของที่ข้างๆมีรั้วนะครับ ข้างๆได้ทำการล้อมรั้ว แต่แปลงที่จะขายนี้ไม่มีรั้วนะครับ นะครับผมสังเกตเห็นรั้วละ มีการล้อมแนวรั้วไว้นะครับ เป็นรั้วลวดหนามนะครับ ถ้าซื้อแปลงนี้ก็ต้อง ล้อมรั้วเองอีก3ด้าน เป็นที่สวนลำไยนะครับปลูกลำไยเต็มพื้นที่ ดินดำนะครับ ดินดำ หญ้ารกนะครับเราไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่ได้ อันนี้คือแนวหน้าถนนหน้าสวน เจ้าของขายอยู่ที่ 690,000 บาทนะครับ 690,000 บาท ราคาก็ถือว่าถูกใช้ได้เลยนะครับ สนใจแปลงนี้ก็ทักทายสอบถามกันได้ที่ไลน์ wasan.thailand หรือโทรศัพท์ 093-292-7167 นะครับ ตัดหญ้าสักหน่อยก็คงจะดูดีนะครับดูสวยนะครับเพราะว่าแปลงด้านข้างก็ ดูสวยงามเลยทีเดียว เจ้าของไม่ค่อยมีเวลาดูแลนะครับก็เลยตัดสินใจอยากขายแปลงนี้ นี่ครับในส่วนของเพื่อนบ้าน เดี๋ยวตามเราออกจากพื้นที่ตรงนี้กันนะครับว่าเราจะออก ไปจากถนนใหญ่จุดอื่นได้อีกไหมนะครับ เดี๋ยวลองออกถนนใหญ่ตั้งหน้าพอน่าจะออกได้อยู่เห็นรถออกมานะ จากจุดนี้ เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ มีการลากไฟเข้ามานะ เมื่อกี้เราตรงเข้ามานะครับเราจะออกอีกทางนึงนะครับ ส่วนใหญ่แถวนี้จะเป็น สวนนะครับผม ที่สวน ทำถนนคอนกรีตได้ดีมากเลยนะครับ ดีกว่าในชุมชนหลายๆแห่งนะครับ ความกว้าง ประมาณ 5-6 เมตรรถสวนกันได้เลยนะครับ ทางที่เราวนออกมาอีกทางหนึ่งก็น่าจะวนเข้าหมู่บ้านนะครับผม นะครับเห็นหมู่บ้านแล้ว วนเข้าหมู่บ้านแล้วก็ออกถนนหลักนะครับถนนหลักเป็น1030นะครับใกล้ถนนหลัก1030แปลงนี้ ประมาณ 1.9 กิโล นี่ครับ ถนนหลักที่เรา ถนนขาออกของเราก็วนเข้ามาในหมู่บ้านนะครับ ประมาณ 700-800 เมตรนะครับห่างจากชุมชน
ทางนี้ใกล้กว่า
ทางนี้ไกลกว่าอีก ครับผมเราก็ออกมาถึงชุมชนแล้วนะครับ จับ GPS ออกมา ครับวนขาออกเราก็ออกซอย9นะครับในหมู่บ้าน ที่จริงถ้าเราจะเข้าซอย9ตั้งแต่ทีแรกก็ได้นะครับเราจับ GPS เข้าไปนะครับ เพราะเราไม่เคยมาและไม่รู้เส้นทางนะครับเพราะว่าเจ้าของแปลงนี้เขาฝากขายไว้นานแล้วนะครับ ไม่มีเวลามาดูสักทีวันนี้เราได้มาดูแล้วนะครับ แปลงนี้อยู่ที่ตำบลอะไรนะ ตำบลหัวงมนะครับ อำเภอพานจังหวัดเชียงราย สนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับสวัสดีครับ